สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิบหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้นะคะเราพาคุณผู้ชมค่ะมาชมคอนโดมิเนียมที่จังหวัดชลบุรีกันค่ะกับโครงการที่มีชื่อว่า Plum Condo แหลมฉบัง 2 ค่ะอีกหนึ่งโครงการทำเลดีเดินทางง่ายอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะไม่ว่าจะเป็นถนนสุขุมวิทถนนเมืองใหม่กลางและก็ยังอยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีด้วยนะคะโดยรอบของโครงการเองก็เดินทางสะดวกแล้วยังไม่พอค่ะเพราะว่าเขาก็ยังมีนะคะร้านค้าร้านอาหารและก็ร้านสะดวกซื้อมากมายอยู่ใกล้กับ Makro แหลมฉบังค่ะ Harbor Mall โรงพยาบาลวิภารามแหลมฉบังและท่าเรือแหลมฉบังด้วยนะคะในส่วนของด้านในโครงการเองค่ะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่และก็เงียบสงบมากๆในจุดต่างๆนะคะจะมีพื้นที่สีเขียวโดยรอบโครงการเลยละค่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยได้มาใช้บริการกันด้วยมีสวนสาธารณะฟิตเนสสระว่ายน้ำและระบบดูแลความปลอดภัยที่เข้มงวดค่ะกับเจ้าหน้าที่รปภ.และกล้อง CCTV เข้าออกด้วยระบบ Key Card Access นะคะและมีการล็อกลิฟต์ในแต่ละอาคารด้วยละค่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะภายในโครงการค่ะเขาก็ยังมีร้านค้าคอยให้บริการลูกบ้านด้วยนะคะอยู่ที่บริเวณชั้น1นั่นเองนะคะมีทั้งร้านสะดวกซื้อนะคะและก็มีร้านกาแฟร้านซักเลี่ยนรวมถึงร้านทำผมด้วยละค่ะใครที่สนใจนะคะอยากจะไปดูห้องนะคะว่าด้านในจะสวยแค่ไหนพร้อมแล้วตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่อาคาร C บริเวณชั้น 8 ของโครงการนั่นเองค่ะจะพามาดูห้องนี้เลยค่ะกับห้องเลขที่ 18/545 นั่นเองนะคะภายในห้องเนี่ยเขาจะเป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ได้เลย1ห้องนอน1ห้องน้ำสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะห้องนี้เนี่ยมีขนาดพื้นที่ 24.09 ตารางเมตรค่ะเขาได้มีการแบ่งนะคะแต่ละห้องเนี่ยได้อย่างเป็นสัดส่วนเลยทีเดียวค่ะห้องแรกเนี่ยจะเป็นบริเวณห้องโถงนะคะใช้เป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขกได้ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเติมนะคะโซฟาโต๊ะกลางหรือจะเพิ่มชั้นวางหนังสือรวมถึงชั้นโชว์ของหรือว่าเป็นตู้รองเท้าก็ได้นะคะเรียกว่าสามารถที่จะดีไซน์ได้ในแบบที่คุณชื่นชอบเลยค่ะแต่ตัวห้องเองเนี่ยเขามีการ built-in นะคะเป็นชั้นวางทีวีไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และพื้นที่ถัดมานะคะ ติดกับบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนกันบ้างแล้วล่ะค่ะ แต่ห้องนอนเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะคะ เขามีประตูกระจกบานสไลด์กั้นแยกให้ด้วย อยากได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นก็สามารถที่จะติดม่านนะคะ แบบทึบได้เลยนะคะ แล้วก็ภายในห้องเองค่ะ ก็มีเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ไว้ครบครันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ ก็มีทั้งเตียงนอนนะคะ มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของฟูกนะคะ ก็พร้อมนอนได้เลยค่ะ ภายในห้องเองนะคะ มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ด้วยละค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของความอึดอัดหรือว่าความคับแคบเลยละค่ะ สามารถที่จะเปิดหน้าต่าง รับลมชมวิวบริเวณด้านนอกของตัวอาคารได้ด้วยค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะมี 1 ห้องน้ำนั่นเองนะคะ และภายในห้องน้ำค่ะ ก็มีการกั้นแยกนะคะ พื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกด้วยละค่ะ รวมถึงมีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยทีเดียว ติดกับบริเวณห้องน้ำนะคะ ด้านหน้าจะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ ใช้เป็นพื้นที่ในการเตรียมอาหารได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะสำหรับห้องครัวเองนะคะเขามี built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัว top sink ล้างจานรวมถึงนะคะ มีตู้เก็บของไว้ให้บางส่วนแล้วละค่ะ พื้นที่ถัดมานะคะกับบริเวณครัวเองค่ะ จะอยู่ติดกับบริเวณระเบียงค่ะนะคะสำหรับบริเวณระเบียงก็มีขนาดกว้างพอสมควร วางเครื่องซักผ้าได้ ตากผ้าได้ทำเป็นมุมซักล้างได้ค่ะ และสามารถที่จะเปิดรับลมนะคะ กับบรรยากาศดีๆ จากบริเวณด้านนอกเข้ามาภายในห้อง ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความอึดอัดค่ะ ระบายอากาศได้ดีลมพัดเย็นเลยละค่ะสำหรับห้องนี้
การเดินทางไปยัง Plum Condo แหลมฉบัง 2 เริ่มต้นบนถนนเมืองใหม่กลาง ฝั่งตรงข้าม Makro ฟู้ดเซอร์วิสแหลมฉบัง ขับตรงไป 400 เมตร จุดหมายจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
คุณผู้ชมคะคอนโดมิเนียมห้องสวยพร้อมอยู่ห้องนี้รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะสำหรับท่านไหนค่ะสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management หรือช่องทางนะคะ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะพร้อมให้คำแนะนำและยังมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยละค่ะ และนอกจากนี้แล้วค่ะเราก็ยังมีนะคะทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวและอาคารพาณิชย์ค่ะ หลากหลายทำเลทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แต่สำหรับ EP นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้วค่ะ ขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ